สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ บ่อกบในสวนเศรษฐกิจพอเพียง บ้านโนนราศีตำบลขวาวไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งบ่อนี้ เป็นบ่อ ลูกอ๊อดนะครับ อายุ 20 วันเศษๆนะครับนี่ที่เราเห็นนี่นะครับ นี่นะครับ มีอยู่ประมาณ 5,500 ตัวนะครับนี่ โดยประมาณนะครับ อายุเขาประมาณ20 วันเศษๆนะครับ22 23 วันนี่ครับ เขาเริ่มจะ ตอนนี้นะครับ เมื่อเขาเกิดมาตอนแรกๆนะครับเขาจะ ยังไม่มีขาใช่ไหมครับลูกกบไอ้ลูกอ๊อดนะเขาจะใช้ เหงือกหายใจนะครับเกิดมาตอนแรกๆ ทีนี้พออายุประมาณ20 วันนะครับ เขาเริ่มจะมีขา หลังก่อนนะครับตอนแรก ขาหลังก่อนบางตัวนี่จะมีแต่ขาหลัง ต่อมา ถ้าตัวไหนเจริญเติบโตดีนะครับพัฒนาการได้เร็วนะครับ ก็จะมีขาหน้านะครับ แล้วก็เขาจะพัฒนาการหายใจของเขานะครับจากเหงือกก็มาเป็นปอดนะครับนี่ ก็มาเป็นปอด หางเขาก็เริ่มหดเหมือนตัวนี้สองตัวนี้นะครับที่เราเห็นหางก็เริ่มหดลง จะเป็นลูกกบนะครับเนี่ยตอนนี้จะเป็นลูกกบแล้วนะครับตัวที่เขาพัฒนาอย่างเร็วนะครับ ตัวที่ช้าก็เป็นลูกอ๊อดอยู่ มีสองขาอยู่ที่เราเห็นนะครับ เป็นลูกอ๊อดอยู่นะครับ มองไม่ชัดต้องดูทางนี้ต้องดูทางนี้ นี่ครับ ตัวที่ช้าเขาก็ เป็นลูกอ๊อดอยู่เพราะฉะนั้น ทีนี้เราก็มาดูว่า เมื่อเขาพัฒนาการเมื่อเขามีการพัฒนามาจาก เหงือกนะครับมาเป็นปอดนะครับเขาก็จะเพิ่มเริ่มจะขึ้นแพนะครับนี่เห็นไหม เขาจะไม่อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ เขาจะเริ่มมีเป็นปอดแล้วจะเริ่มมาอยู่ข้างบนขึ้นแพเขาเรียกว่ากบขึ้นแพนะครับเนี่ย เขาเริ่มมาขึ้นแพนะครับลูกอ๊อดเนี่ยลูกกบเขาจะเริ่มขึ้นแพ ไปดูทางโน้นกันครับเนี่ยทางโน้นเต็มเลย อันนี้นะครับ เขาเริ่มจะขึ้นแพแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เมื่อเขา พัฒนาจากเหงือกมาเป็นปอดแล้วก็จะขึ้นแพทีนี้ ถ้าหากเราเมื่อถึงอายุประมาณนี้นะครับเมื่อเราดู ประมาณ20 วันนี่นะครับเราก็หาแพมาให้เขาเลยนะครับเนี่ย ถ้าหากเราไม่มาหาแพมาให้เขานะครับ อย่างเช่นตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีแพใช่ไหม สมมุตินะครับ ตรงนี้ไม่มีแพเนี่ย เขาจะไม่มีที่อยู่นะนั่นเขาจะเกาะอยู่อย่างนั้น ก็จะลำบากแล้วก็จะถูก ลูกอ๊อดนะตัวที่เขาแข็งแรงนะครับ ลูกอ๊อด ตัวที่แข็งแรงเต็มที่ก็คือมีสองขาเนี่ยเขาแรงตัวแข็งแรงเต็มที่เขาจะเห็น ลูกกบนะครับ ที่มีสี่ขาเขาคิดว่าเป็นอาหารของเขาเขาจะดึงขาหรือดึงหางลงไปนะครับ เมื่อดึงขาหรือว่าดึงหางลงไปแล้ว เมื่อเขาใช้ปอดหายใจใช่ไหมนะครับเขาก็จะตายน้ำจมน้ำตายนะครับ เหมือนตัวนั้นที่ลอยอยู่ขาวๆเห็นไหมครับ ตัวนั้นที่เกิดจาก สาเหตุนะครับ เกิดจากเขาดึง หางนะครับนะ ตัวลูกอ๊อดดึงหางเขา ลงไปแล้วก็เขาไม่สามารถขึ้นมาหายใจได้ เขากัดลงไปนะครับ บางทีเขาเป็นแผลนิดนึงเขาก็ตายได้นะครับเนี่ยติดเชื้อนิดเดียวก็ตายนะครับ นั่นนะตัวนี้นี่คือสำคัญนะครับ เมื่ออายุประมาณ20วันนะครับ เราต้องหา แพมาให้เขาอยู่นะครับ ให้เขาอยู่อย่างนี้ แล้วเขาจะปลอดภัยนะครับเนี่ยอยู่ทางนี้ครับเนี่ย เขาอยู่เต็มเลยนะครับ แต่ก็ความปลอดภัยก็ไม่100%หรอกนะครับนี่ก็ตายบ้าง บางตัวก็ถูกเขากัดหางกัดขาอย่างนี้ ก็ลอยตายบางทีก็ท้องอืดตายนะครับ แล้วก็เป็นอาหาร ของลูกอ๊อดต่อไป ทีนี้ลูกอ๊อดเมื่อกิน ซาก ของลูกกบหรือของลูกอ๊อดก็ตามนะครับ ท้องก็จะอืดแล้วก็จะท้องบวมตายต่อไปทีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอนะครับ ในบ่อเรา แล้วก็ตักออกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นพิษเป็นภัยนะครับ เราให้เฉพาะอาหาร ที่เราให้เขาก็พอนะครับ อาหารของลูกอ๊อดนะครับ เนี่ย เราให้เฉพาะอาหารของลูกอ๊อดก็พอ ถ้าอยู่อย่างนั้น ที่วันนี้ตอนเย็นผมก็จะตักออกเหมือนเก่านะครับ นี่ก็ขึ้นแพนะครับ อายุ20วันปั๊บเราก็จัดการหาแพมาให้เขาเลยนะครับ มันแพ จะเป็นแพขาวๆก็ได้สีขาวอยู่หน่อยอีกหน่อยก็จะเป็นสีเขียวนะครับนี่แพดำก็ได้เนี่ยอันละ20 บาทผมซื้อมา ก็จะอยู่เต็มเลยแล้วก็ผักบุ้งด้วยนะครับ ผักบุ้งมาเพื่อจะให้เขา เปลี่ยนก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เป็นก๊าซออกซิเจนนะครับ เป็นออกซิเจนนะครับ เป็นการปรับสภาพน้ำให้เขาด้วยนะครับ ผักบุ้งมาใส่ให้เขาด้วยนะครับ อันนี้คือการ เอากบขึ้นแพนะครับเนี่ย กบจะขึ้นแพเมื่ออายุเท่าไหร่เฮ้ยลูกอ๊อดลูกกบจะขึ้นแพลูกอ๊อด ที่เป็นลูกกบเนี่ยเขาจะขึ้นแพเมื่ออายุประมาณ20นะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ เราต้องหาแพมาให้เขาเมื่อเขาอายุประมาณ20วันนะครับ หลังจากที่เพาะจาก ไข่ออกมานะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับในคลิปนี้ ก็ขอฝากถึงเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ให้ระวังเชื้อไวรัสโควิดด้วยนะครับ ให้เราอยู่บ้านนะครับอย่าไปเที่ยวสังสรรค์อย่าไปเที่ยวดื่มเหล้า สิ่งไหนที่ทางรัฐบาลประกาศมาหรือว่าทางราชการนะครับ ประกาศเตือนมาก็ให้เราระมัดระวังแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรา ตลอดจนพี่น้องของเราและก็ประเทศชาติของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามชมคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ